我愿意一直这样，变成你爱的模样，像影子离不开光，从黑夜追随到天亮。
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ฟางช่างเกอนะ วันนี้ก็เอาเพลงเพราะๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าจุยนะครับ หรือจะแปลง่ายๆว่าติดตามนะครับ เป็นเพลงของเฉินอี้เชียนนะครับ เป็นนักร้องหญิงเสียงใสเลยเพราะมากนะครับ ก็ แนะนำให้ไปฟังเพลงเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฟังแล้วก็มาแปลกันนะครับ รวมถึงในท้ายคลิปก็เหมือนเดิม เราก็จะมา ดูซิว่าผมพอฟังเพลงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ ในบทเรียนภาษาจีนอะไรบ้าง แล้วก็จะเอาอะไรมาฝากกันนะครับ นะก็ เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะ เพลงนี้สั้นๆเลยประโยคเดียวจุยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิมพ์ ZUI เนี่ยอาจจะหาไม่ค่อยเจอนะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับให้เติมชื่อนักร้องไปด้วยนะ ชื่อเพลงที่สั้นเกินไปบางทีมันมีคลิปอะไรหลายอันที่พินอินมันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลอง search ตามนี้ดูนะ ก็จะมีหลายเวอร์ชั่นเลยนะครับ เป็นเพลงใหม่ที่กำลังนิยมกันนะครับ มีความไพเราะมากนะครับ มีการ cover กันหลายเวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ลองไปหาข้อมูลนะ ในป่ายตู้ได้นะครับ แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยในป่ายตู้ป่ายเคอเนี่ยไม่มีนะ ผมหาละไม่เจอก็มีข้อมูลเป็นบางส่วนนะ ก็เอามาฝากกันตรงนี้นะ เดี๋ยว เราเข้าไปดูที่เนื้อเพลงกันนะครับเนาะ เนื้อเพลงก็ ไม่ยาวมากนะครับ มี ท่อนฮุกท่อนอะไร แล้วก็ความหมายดีๆเลยนะ เนี่ยครับก็เนื้อเพลงก็ประมาณนี้นะ 1 2 3 4 5 6 6 ท่อนนะ ก็เดี๋ยวมา ฟังดูกันทีละท่อนนะครับ เนาะมาเริ่มกันที่ท่อนแรกก่อนเลยนะ又经过那个街口，那条路依然很陡。想起我们第一次彼此温热的手เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
又经过那个街口，那条路依然很陡，想起我们第一次彼此温热的手。
นะครับท่อนนี้นะก็又经过那个街口นะได้ผ่านมายังถนนเส้นนั้นอีกแล้ว那条路依然很陡ซึ่งถนนเส้นนั้นก็ยังคงลาดชันเหมือนเดิม想起我们第一次แล้วก็นึกถึง ตอนที่พวกเราครั้งแรก彼此温热的手ที่นึกถึงมือที่อุ่นนะมือที่ร้อนของเราทั้งสองคนก็คือได้จับมือกันนะครับ มารายละเอียดกันเนาะโยโยก็แปลว่าอีกแล้วนะโยอีกแล้วอะไรล่ะจิงกั้วได้ผ่านมาอีกแล้วที่ไหนหน้าเกอเจียโคก็คือที่ถนนปากทางของถนนเส้นนั้นนะเจียแปลว่าถนนเส้นเล็กๆนะครับ หน้าเถียวลู่นะถนนเส้นนั้นนะเถียวเป็นลักษณะนามของถนนนะคือ เถียวลู่นะลู่คือถนนนะอีหรานก็ยังคงเหินโตโตแปลว่าชันก็คือยังชันมากๆนะครับ เสียงฉีก็คิดถึงหว่อเหมือนพวกเราที่อีซื่อครั้งแรกที่พวกเราเป็นอะไรกันนะครับ ก็คือครั้งแรกที่彼此温热的手彼此ก็คือ ของกันและกันนะก็คือ แล้วก็温热คือที่อุ่นๆนะ的手มือนะมือที่มีอุณหภูมิอุ่นๆร้อนๆนะครับก็คือแต่ว่าได้จับมือกันครั้งแรกแล้วก็ได้ รับรู้รู้สึกถึงอุณหภูมินะด้วยความร้อนในมือของกันและกันนะของทั้งสองฝ่ายนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดมากันนะครับ ท่อนถัดมานะครับท่อนถัดมา也许时间在逗留才会让我无意间看透一切只是梦游มาฟังเพลงกันนะครับ
也许时间在逗留，才会让我无意间看透，一切只是梦游。
นะครับ也许时间在逗留นะอาจจะเป็นเพราะเวลายังคงหมุนเวียนไปไม่หยุด才会让我无意间看透จึงทำให้ฉันได้เข้าใจ ไม่ทันตั้งตัวก็สามารถเข้าใจได้ว่า一切只是梦游ว่าทั้งชีวิตเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่การท่องเที่ยวอยู่ในความฝันเท่านั้นเองนะครับ นะ也许นะก็คืออาจจะอะไร时间นะครับ时间ก็คือเวลาใจโต้หลิวโต้หลิวคือหมุนเวียนอยู่นะครับฉายหุ้ยจึงทำให้ร่างวอทำให้ฉันอะไรอูอี้เจียนนะครับอูอี้เจียนคือโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวโดยไม่ทันแบบตั้งใจอะไรเงี้ยครับคานโทคานโทคือแบบเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งมองแบบอย่างทะลุนะข้านแปลว่ามองนะโทแปลว่าทะลุมองอย่างทะลุปรุโปร่งก็คือแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่าอีเชี่ยอีเชี่ยคือทั้งชีวิตเนี่ย จื่อชื่อเป็นเพียงแค่เมิ่งเหยวการท่องเที่ยวอยู่ในความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเนาะเมิ่งแปลว่าความฝันเนาะเหยวแปลว่าท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวในความฝันก็คือ ที่ผ่านมามันก็เป็นเพียงแค่ฝันไปเท่านั้นเองหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ตอนถัดมานะครับ把所有我喜欢的都填上有你的颜色，为了你捕捉了整个银河นะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
把所有我喜欢的都填上有你的颜色，为了你捕捉了整个银河。
นะครับ把所有我喜欢的都填上有你的颜色นะก็คือนำสิ่งที่ชอบทั้งหมดเนี่ยไปเติมแต่งลงไปให้กับสีสันของเธอนะ ที่มีเธออยู่นะ为了你捕捉了整个银河เพื่อให้เธอเนี่ยสามารถโอบกอดทางช้างเผือกนั้นไว้ได้นะครับ ปะก็คือแบบเป็นกริยานะว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง所有ทั้งหมดนะฮะ นะ所有ทั้งหมดทั้งหมดอะไร我喜欢的ก็คือสิ่งที่ฉันชอบทั้งหมดนะฮะ喜欢คือชอบนะโตโตแปลว่าทั้งหมดเลยเหมือนกันเถียนสร้างก็คือเติมเข้าไป有你的颜色ก็คือที่มีสีสัน นะของเธออะไรเงี้ย为了เพื่อที่ว่า นี่ ปูจัวนะครับก็คืออบกอดนะแล้วเจิงเกออินเหอเจิงเกอก็แปลว่าทั้งหมดนะแล้วก็อินเหอก็คือทางช้างเผือกนะครับทางช้างเผือกเป็นสีเงินเงินเนาะอินนี่แปลว่าเงินนะฮะสีเงินเหอแปลว่าลำธารลำธารสีเงินเนี่ยจะหมายถึงทางช้างเผือกเพราะว่าทางช้างเผือกตอนกลางคืนมันจะแบบสี ขาวๆเนาะท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดสนิทสีดำเนี่ยก็จะมีแสงดาวเนี่ย ส่องระยิบระยับแน่นหนาแล้วเป็นเส้นทางยาวทางช้างเผือกนะสีเผือกเนาะแต่ บ้านเราเผือกก็สีขาวเนาะแต่ภาษาจีนใช้เป็นอินเหอนะเป็นสีเงินสีขาวๆเหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมานะ把所有你在意的、你讨厌的都学会了，可我还是那个渺小的我，变成太阳照亮你的我。เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
把所有你在意的、你讨厌的都学会了，可我还是那个渺小的我，变成太阳照亮你的我。
มาท่อนนี้นะครับ把所有你在意的นะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอแคร์ที่เธอให้ความสำคัญนะ你讨厌的ที่เธอไม่ชอบนะ都学会了ที่มาเรียนรู้ทั้งหมด可我还是那个渺小的我แต่ฉันก็ยังเป็นคนตัวเล็กๆเหมือนเดิม变成太阳照亮你的我แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นพระอาทิตย์คอยส่องแสงสว่างให้กับเธอนะฮะ所有เหมือนเดิมนะแปลว่าทั้งหมดนะครับ把所有คือเอาทั้งหมดทั้งหมดที่อะไร你在意的在意แปลว่าแคร์แปลว่าใส่ใจนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอใส่ใจรวมถึง你讨厌的ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอ讨厌ที่เธอไม่ชอบ都学会了มาเรียนรู้มาศึกษาแล้วทั้งหมด 可ก็คือ可是นะแต่ว่าฉัน我还是ก็ยังคงเป็น那个渺小的我渺小แปลว่าเล็กๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ นะแล้วก็เปลี่ยนเฉิงเปลี่ยนไปเป็น太阳พระอาทิตย์เจ้าเลี่ยงหนีตะวอส่องแสงสว่างให้กับเธอนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมานะครับ我愿意一直这样变成你爱的模样，像影子离不开光，从黑夜追随到天亮เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
我愿意一直这样，变成你爱的模样，像影子离不开光，从黑夜追随到天亮。
นะครับ我愿意一直这样变成你爱的模样ฉันเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลง ไปเป็นในแบบที่เธอรักเซี่ยงอิงจือหลีผู้คายกวง เหมือนกับเงาที่ ไม่เคยหนีหายไปจากแสงสว่างฉงเฮยเย่จุยสุยเต้าเทียนเลี่ยงจากกลางคืนติดตามไปจนถึงสว่าง นะครับ我愿意นะครับ愿意เหมือนเดิมนะ愿意แปลว่าเต็มใจนะครับอีจืออีจือก็คือตลอดไปเจอย่างอย่างนี้ตลอดไปนะครับยังไงเปลี่ยนเฉิงก็คือเปลี่ยนไปเป็นหนีอ้ายเตอโหมย่างโหมย่างแปลว่ารูปแบบแบบที่เธอรักหนีอ้ายเตอโหมย่างคือในแบบที่เธอรักฉัน ยินดีที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เธอรักอย่างนี้ตลอดไปเสี่ยงคำว่าเสี่ยงแปลว่าเหมือนกับอะไรอิงจืออิงจือแปลว่าเงานะฮะหลีปู้คายหลีแปลว่าจากไปหลีปู้คายปู้แปลว่าไม่เนาะก็คือ ไม่จากไปไหนไม่จากอะไรไปไหนไม่จากกวงก็คือแสงสว่างก็คือเหมือนกับเงาที่ไม่เคยจาก ไม่เคยห่างจากแสงสว่างไปไหนนะครับฉงฉงแปลว่าจากนะ จากจุดไหนก็คือจากเฮยเย่นะครับจากตอนมืดสนิทจุยสุยติดตามไป จนถึงเทียนเลี่ยงก็คือจนกระทั่งถึงสว่างนะครับ มาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมา你的方向就是我飞跃的地方无条件在你身旁นะครับมาฟังเพลงกันนะครับ
你的方向就是我飞跃的地方，无条件在你身旁。
นะครับ你的方向就是我飞跃的地方ทิศทางที่เธอไปก็จะเป็นจุดหมายปลายทางที่ฉันจะบินไปเหมือนกันอูเถียวเจี้ยน在你身旁ฉันจะติดตามไปอยู่ข้างๆเธอโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ你的方向方向ก็แปลว่าทิศทางนะครับก็คือทิศทางของเธอนะครับ就是ก็คืออะไร我飞跃的地方飞跃ก็คือบินไปนะครับ地方คือที่ก็คือที่ที่ฉันจะบินไปนะคือเธอไปไหนฉันก็จะไปนั่นนะครับอูเถียวเจี้ยนนะครับอูเถียวเจี้ยนเถียวเจี้ยนแปลว่าเงื่อนไขนะครับอูแปลว่าไม่นะฮะก็คือไม่มีเงื่อนไขเลยนะโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรที่จะ在你身旁ที่จะไปอยู่ข้างๆเธอ身旁ก็คือข้างๆนะครับ โอเคจบแล้วนะครับสำหรับเนื้อเพลงนะครับ ทั้งหมดก็เดี๋ยวไปทบทวนดูเพลงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเข้าที่บทเรียนที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับ
我愿意一直这样，变成你爱的模样。
นะครับก็ลองไป ฟังเพลงแล้วก็มาทบทวนเนื้อร้องเนาะเผื่อได้ไอเดียดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆที่อยากจะเรียนภาษาจีนนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราเกิดความคุ้นเคยด้วยนะครับว่า เขาวางประโยคเรียงประโยคกันอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าการเรียงประโยคหรือว่าวางประโยคในภาษาในเนื้อเพลงมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่ง่ายนะที่จะเรียนรู้แต่ว่าผมว่ามันก็สนุกดีแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเนาะแต่ว่าถ้าจะแบบเรื่องแกรมมาเรื่องไวยากรณ์ที่ถูกต้องก็ต้องไปศึกษาในตำราเนาะตำราให้ชัดเจนแต่ว่า ถ้าจะใช้กับการสื่อสารทั่วๆไปเนี่ยผมว่ามันใช้ได้เลยแหละเนาะเป็น ศัพท์เพราะๆซึ้งๆอาจจะไว้ จีบหนุ่มจีบสาวอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่บทเรียนกันดีกว่านะว่าจะเอาอะไรมาฝากกันนะก็คำว่าจุยนะครับจุยเนาะก็แปลว่าติดตามนะแต่เขายังมีอีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือแปลว่าจีบนะจีบคนนั้นจีบคนนี้อะไรเงี้ยอ่ะคราวนี้มาดูศัพท์ตระกูลคำว่าจุยนะก็มีจุยการนะจุยฉินจุยฉิวนี่แปลว่าตามหมดเลยนะก็มีจุยเว่นจุยเว่นนี่แปลว่าถามนะจุยม่งแปลว่าตามความฝันแล้วก็จุยจูก็แปลว่าตามเหมือนกันนะก็ตระกูลจุยนี่เท่าที่คนมาไม่เยอะมากแล้วก็จริงๆผมก็ใช้ไม่กี่ตัวนะส่วนใหญ่จะใช้จุยเฉยๆคำเดียวก็อาจจะมีจุยเว่นนะที่เคยใช้นะครับตอนถามคำถามแล้วก็มีจุยฉินนะที่แปลว่าตามหาเนี่ยที่เคยใช้นะตอนที่ อยู่ที่เมืองจีน <laughs> แต่คิดว่าเรารู้ศัพท์ไว้เยอะๆมันก็เป็นความรู้เนาะแต่ว่าที่จะเอาไว้ใช้เนี่ยก็เอาศัพท์พื้นฐานไปนะแต่เวลาฟังก็อาจจะฟังเพื่อที่จะให้รู้นะครับ อย่างที่บอกนะคำว่า 追 นะแปลว่าจีบก็ได้คราวนี้ก็เลยเอาบทความแบบว่า น่ารักน่ารักนะครับนะคิดว่าไม่รู้ว่าฟังแล้วจะขำไหมแต่ว่ามันน่ารักนะเขาเขียนมานะลองดูนะครับเขาบอกว่า别追公交车了追我吧我走得很慢而且很可爱นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยอย่าไปตามรถเมล์เลยนะ别追公交车了追ตัวนี้แปลว่าตามนะ 追我吧มาจีบฉันดีกว่าเป็น 追 ตัวเดิมนะแต่แปลว่าจีบแล้วจีบฉันดีกว่า我走得很慢ฉันเดินช้านะ而且很可爱แล้วก็ยังน่ารักอีกด้วย นะครับ ลองดูนะเผื่อใครจะเอามุกนี้ไปใช้แต่เดี๋ยวยังมีอีกบทความหนึ่งเดี๋ยวมาฝากกันน่ารักเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับคำว่า 追 นี่แหละนะครับไปดูกันนะครับ มาดูบทความที่2นะ问个问题你跑得快吗อีกคนนึงก็ตอบว่า不快呀怎么了แล้วคนที่ถามครั้งแรกก็ตอบว่า那我应该可以追得到你มาดูกันนะครับว่าแปลว่าอะไร ก็มีคนแรกนะเขาถามว่า问个问题ฉันถามเลยหน่อยสิ你跑得快吗เธอวิ่งเร็วหรือเปล่านะคนที่ถูกถามก็เลยตอบว่า不快啊ไม่เร็วอะ怎么了ทำไมหรอ ไอคนนั้นได้ทีเลยก็เลยตอบว่า那我应该可以追得到你งั้นฉันก็สามารถที่จะ ตามเธอทันนะสินะแต่ว่าไอ้คำว่า 追得到你ตามเธอทันตรงเนี้ยมันมีนัยยะมันสองแง่สองง่ามมันแปลว่า 追得到你คือวิ่งตามไปทันก็ได้หรือจะแปลว่าจีบเธอติดก็ได้นะครับ 追得到你หมายถึงจีบติดก็ได้เหมือนกันนะนี่ก็เป็นเสน่ห์เล็กๆของภาษาจีนนะครับ จากติดตามเนาะจะตามไปอยู่ด้วยกันเหมือนอิงจือหลีปู้คายกวงนะเหมือนเงาที่ไม่เคยหายไปไหนนะ งั้นก็มาอยู่ด้วยกันนะก็เลยเอาศัพท์สำนวนเกี่ยวกับการอยู่ด้วยกันเนี่ยเอามาฝากนะครับประมาณนี้อันแรกเลย在你身旁นะครับในเนื้อเพลงมี在你身旁在你身旁แปลว่าอยู่ข้างๆเธอนะ在你身边在你身边ก็แปลว่าอยู่เคียงข้างเธอเหมือนกันนะครับ ต่อมา在你左右在你左右อยู่ใกล้ๆเธอ จั่วซ้ายโย่ขวานะจั่วโย่เขาแปลว่าใกล้ๆนะ在你身后在你身后อยู่ข้างหลังเธอนะอาจจะคอยแบบผลักดันคอยเป็นกำลังใจอยู่ด้านหลังเนี่ยก็เลย在你身后นะครับ ต่อมานะครับ在靠近你在靠近你เข้าใกล้เธอนะ靠近แปลว่าเข้าไปใกล้ๆเธอนะครับ在离不开你นะก็คือ在离不开你นะก็คือ ไม่จากเธอไปไหนนะหลีคายนะหลีคายแปลว่าจากลาเอาคำว่าปู้มาขั้นไว้ตรงกลางนะเป็นหลีปู้คายไม่จากไปไหนนะครับ在一起在一起เพราะอยู่ด้วยกันนะครับคำถัดไป สิงอิงปู้หลีนะครับสิงอิงปู้หลีก็เป็นสำนวนว่าตัวกับเงานี่ไม่แยกกันนะครับสิงหมายถึงตัวหมายถึงรูปร่างนะสิงอิงปู้หลีเงาไม่แยกกันคือตัวติดกันนะครับต่อมา รู้อิงสุยสิงรู้อิงสุยสิงก็เหมือนกันครับเหมือนเงาติดตามนะรู้เปรียบเสมือนนะอิงก็แปลว่าเงาสุยสิงนะติดตามไปตลอดติดตามกับร่างเราไปตลอดนะต่อมา เฟิงหยู่ถงโจวนะครับเฟิงหยู่ถงโจวก็บอกว่าลมฝนเนี่ยเรือลำเดียวกันนะก็คืออยู่ด้วยกันนะฝ่าลมฝ่าฝนไปด้วยกันในวันนี้นะครับเซียงอีเหวยมิ่งนะครับเซียงอีเหวยมิ่งแปลว่ามีชีวิตเพื่อกันและกันนะครับถัดมานะครับ ปู้หลีปูชี่แปลว่าไม่จากไปไม่ทอดทิ้งนะครับหลีก็มาจากคำว่าหลีคายนะครับแปลว่าทอดแปลว่าจากไปนะชี่มาจากว่าเผาชี่ฟั่งชี่แปลว่าทอดทิ้งนะครับเอาว่าปู้นะคำว่าปู้ไปวางไว้ข้างหน้าคือไม่จากไปไหนแล้วก็ไม่ทอดทิ้งนะ ซึ่งสื่อเซียงสุยนะครับซึ่งแปลว่ามีชีวิตนะสื่อแปลว่าตายเซียงสุยก็คือจะอยู่ด้วยกันนะก็คือจะเป็นจะตายก็จะ ไปด้วยกันนะครับต่อมาครับสุดท้ายถงเซิงก้งสื่อถงเซิงก้งสื่อนะครับถงเซิงก้งสื่อแปลว่าก็เป็นตายด้วยกันเหมือนกันครับถงแปลว่าด้วยกันก้งแปลว่าด้วยกันเหมือนกันนะครับมีชีวิตด้วยกันแล้วก็ตายก็ตายด้วยกันนะก็ประมาณนี้นะก็จะ在一起ก็อยู่กันด้วยความรักเนาะนะฮะ อ่ะมาถึงบทความสุดท้ายวันนี้มาบทความแบบกิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่งเป็นบทความที่ ต้องบอกว่าเป็นบทความประเภทที่สร้างความมึนงงให้กับชาวต่างชาติที่เรียนภาษาจีนนะครับ ลองสังเกตดูนะบทความนี้ผมจะมีตัวหนังสือปกตินะครับที่อยู่ด้านหลังเนาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะแล้วก็ท่อนถัดมานี่จะเป็นตัวสีชมพูนะแต่หลังจากข้อความพวกนี้ มันจะเขียน ภาษาจีนเหมือนกันเลยใช้คำคำเดียวกันเลยแต่ความหมายเขาจะไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกัน ทีละท่อนกันนะครับ小时候偷偷吃泡面长大后偷偷吃泡面นะครับ คำก็คือ偷偷吃泡面เหมือนกันนะต่างกันแค่ตรงคำว่าเสี่ยวสือโฮกับจางต้าโฮนะก็คือ ตอนเป็นเด็กก็ต้องแอบกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพอโตขึ้นก็ต้องแอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ในยะความหมายเขาต่างกันก็คือเสี่ยวสือโฮ偷偷吃泡面คือ จะกิน บะหมี่สำเร็จรูปก็ต้องกลัวถูกดุอะไรเงี้ยก็เลยต้องแอบกินแต่พอโตขึ้นเนี่ย ก็ต้องแอบกินเหมือนกันแต่เป็นเพราะว่า กลัว พ่อแม่หรือคนที่รักเป็นกังวลนะฮะ อ่ะเก็บเก๋เนาะอ่ะถัดมา小时候特别怕父母知道现在特别怕父母知道นะครับก็คือตอนเด็กๆกลัวคุณพ่อคุณแม่รู้ ปัจจุบัน ก็กลัวคุณพ่อคุณแม่รู้ นะก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นนัยยะคล้ายๆกันนะครับ นะเพราะว่าโตขึ้นเนี่ยหลายๆครั้งเราก็มีหลายเรื่องไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้นะเพราะกลัวท่านจะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะถัดมา以前特别喜欢一个人现在特别喜欢一个人นะ คำนี้ก็บอกว่าเมื่อก่อน ชอบคนคนหนึ่งมากๆเลย แต่ตอนนี้ชอบ อยู่คนเดียว นะฮะก็คือ ต่างกันตรงว่า ประโยคก่อนหน้า以前特别喜欢一个人คือชอบมากชอบคนคนหนึ่งชอบคนคนหนึ่งชอบอีกคนมากแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นคำนะเขียนเหมือนกันเลยนะครับ นะเขียนเหมือนกันเลย特别喜欢แล้วก็ต้องเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ตอบว่า一个人ก็คือ ตอนเนี้ย ชอบที่จะ一个人ก็คืออยู่คนเดียวนะคือไม่ได้ไปชอบใครนะแต่ชอบที่จะอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เขียนเหมือนกันเลยนะแค่เว้นวรรคตอนพูดต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ย นะแล้วก็ต่อมานะครับประโยคท่อนถัดมานะ以前谁也看不上现在谁也看不上นะก็คือว่าเมื่อก่อนนี้ ไม่มีใครที่จะ ชอบเราเลย看不上นะครับ谁都看不上เมื่อก่อนเนี้ยไม่มีใครชอบ现在แต่ว่าตอนนี้谁也看不上ก็คือแต่ว่าตอนนี้ ฉัน ไม่ได้ชอบใครเลยอะไรประมาณนี้นะครับ看不上แปลว่าประมาณชอบอะไรเงี้ยนะครับ ประโยคสุดท้ายนะครับ以前无话不说现在无话不说นะบอกว่าเมื่อก่อนนี้ ไม่มีคำพูดไหนที่จะไม่พูด现在无话不说ตอนนี้ไม่มีคำพูด ให้พูด อะไรเงี้ยไม่มีคำพูดที่จะ ให้พูดประมาณนี้นะครับ แบบมันถึงจะงงแต่ว่าถามเพื่อนคนจีนมาแล้วนะก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราสนิทสนมกันมากอูหัวผู้โซคือแบบไม่มีคำไหนที่จะไม่พูดคือมีอะไรก็จะบอกกันหมดอะไรเงี้ยบอกทุกสิ่งทุกอย่างเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเล่าทุกเรื่องทุกราวซีกันมากเล่าหมดเมามอย แต่ปัจจุบันเซียนใจอูหัวผู้ซัวแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นเงียบงันคืออูหัวไม่มีคำพูดไม่มีอะไรที่จะต้องเล่ากันคือมันไม่มีอะไรจะพูดไม่รู้จะพูดอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะ ถ้างงสงสัยก็เดี๋ยวมาคุยกันทีหลังเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าเพื่อนคนจีนก็ยังบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ยากสำหรับคนต่างชาติแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งของภาษาจีนแล้วพอดีไปเจอมาก็เลย อยากเอามาฝากกันนะครับเนาะว่ามันก็มี ทั้งบทความสนุกสนุกบทความขำๆแล้วก็บทความที่แปลกๆอย่างนี้นะครับ จบท้ายคลิปกันดีกว่าเนาะก็ เหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยหวังว่าคลิปที่ทำเนาะก็จะเป็นการแนะนำเพลงจีนเพราะๆให้ทุกคนได้รู้จักเพลงจีนมากขึ้นนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้มีความสุขในการเรียนแล้วก็จะได้สื่อสารความคิดกันด้วยนะครับพอผมฟังเพลงจีนเพลงนี้แล้วเนี่ย ผมใช้เพลงจีนในการศึกษา ความรู้ทางภาษาจีนยังไงบ้างนอกเหนือจากที่จะแค่แปลศัพท์ในเนื้อแล้วเนี่ยผมทำอะไรกับมันมากไปกว่านั้นนะครับ นะก็อย่างที่บอกแหละว่าบางทีเจอศัพท์แล้วก็หาศัพท์ที่ตระกูล Family เหมือนกันอย่างคำว่า 追 ดูซิ Family ของคำว่า 追 มีอะไรบ้างหรือหาคำเหมือนคำตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามแล้วบอกต่อกันด้วยนะครับส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
像影子离不开光，从黑夜追随到天亮。